สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาวันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้า KOMATSU PC สองร้อยสิบ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับ ก็สอบถามทางทีมงานไปบอกว่าคันนี้แกะมาได้ สองพัน ชั่วโมงนะคุณผู้ชม สองพัน กับอีก หนึ่งร้อย ชั่วโมงครับ ตักใส่หกล้อดำนะ ก็ประมาณสักสามตักหรือสี่ตักก็พากันออกนะครับ ก็ฝนทิ้งช่วงก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ ดีนะที่มันตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็พอที่จะให้พี่ๆทีมงานเขาสามารถทำงานแล้วก็วิ่งดินกันได้นะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าดำวิ่งกันกี่คันครับ เพราะว่าเข้าไปคนละสายกันเลย อันนี้นี่เขาน่าจะขุดเป็นเขาเรียกว่าเป็น ที่ระบายน้ำน่าจะวางท่อนะ ตรงนี้นี่ พาผู้ชมมายืนข้างหลังครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มกระหึ่มของเขา เดี๋ยวสักห้าหกนาทีเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง มาดูเขาว่าเขาใส่กันกี่ตักนะ โอ้ ใส่กันสามตักครับก็ประมาณสี่คิว เราๆประมาณสี่คิวนะ เพราะว่าเขาอุ้มนะครับผู้ชมเมื่อกี้หนึ่งคิว โอ้ฝั่งนี้อาจจะเห็นงานขุดอยู่แต่ว่าอาจจะมีลมรบกวนนะคุณผู้ชมนะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ เมื่อกี้นี่โอ้ย ลมมาล่มหักอีกแล้ว ไม่ถึงนาทีนะคุณผู้ชมนะ ในการตักเข้านี่ ถือว่าเร็วมากครับไม่ถึงนาที อุ้ยฝั่งนี้ลมผู้ชมฝั่งนี้ลมมากเลย เราน่าจะต้องไปยืนฝั่งเดิมแล้วมั้งนี่ โอ้เวลาเขาอุ้มหนึ่งก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันครับ อ้าวมาแล้วครับดัมเรา ต้องเปลี่ยนฝั่งคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับมายืนฝั่งนี้ไม่เห็นงานขุดของเขานะแต่ว่าเราจำเป็นต้องมายืนเพราะว่ามัน มันมันสามารถกันลมได้ครับฝั่งนี้นี่ลมเรามันต้านลมอยู่นะ ถ้ายืนหันหลังให้กับลม ตะกี้นี่ไปยืนฝั่งข้างหน้า ลมหักครับ อ๋อพาฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มเขาแล้วกัน งานขุด ก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะนะครับ เสียงเดินเบาเขานี่ไพเราะมากผู้ชมเจ้า KOMATSU อ้าว เต็ม ไม่ได้ลูกพี่ <laughs> ก็สำหรับหกล้อเองก็มีหลายทีมงานครับที่วิ่งร่วมกันนะคุณผู้ชม มีหลายทีมเลย มีไปทั้งฝั่งข้างหลังผมแล้วก็ฝั่งข้างหน้านะ ก็ไมโครในคันเดียว คันเดียวก็ทันครับเพราะว่าเขาใส่ไม่เยอะ เอ๊ะวันนี้ทำไมมีลมนะเนี่ย นี่นะครับเราไปยืนอีกฝั่งหนึ่งก็เต็มๆเรานั่น <laughs> โอ้ เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับนี่ข้อเกษตรนะนี่ โอ้ โอ้ <laughs> ต้องยกสูงๆมันสิบล้อเลยนี่ โอ้ยท้ายเปิด นี่ก็ไปอีกทางหนึ่งครับนี่ทีมงานนี้ โอ้ลืมบอกผู้ชมไปครับว่าคันนี้นี่เขาเดิน ระบบลายแยกนะหรือว่าระบบ ติดตั้งหัวกระแทกหัวคีบนะครับ น่าจะหลายแสนนะผู้ชมไม่รู้ว่ากี่บาทนะนี่ ถ้าเดินมาจากโรงงานนะยิ่งแพงครับ ดูทรงแล้วน่าจะได้รอรถดำอีกนานนะผู้ชมค่อนข้างที่จะ ไปกันไกลครับรอบนี้นี่ ก็สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเขาแบบคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ใช้เป็นช่วงล่างปกติสองร้อยนะครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว bi-track แปดสิบเซนก็เป็นช่วงล่างมาตรฐานรถขุดขนาดสองร้อยหรือว่ายี่สิบตันนะครับ คันนี้เองก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ของตัวเองครับก็ใช้เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะหกสูบ common rail เทอร์โบ ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นบล็อกเดียวกันกับ เอ่อ สองร้อยรุ่นแปดครับแต่ว่าเขาจะเพิ่มแรงม้าขึ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าตัวนะแล้วก็ลดรอบเครื่องยนต์การทำงานลงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ก็ถือว่าประหยัดมาก ในเรื่องของการกินน้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิงนะครับ คันนี้เองก็ใช้เป็นปั๊มตัวใหญ่ครับค่อนข้างที่จะ สู้เหนืดสู้แข็งได้ดีนะเพราะว่าเขาใช้ปั๊มเป็น ของ พี ซี สามร้อยนะครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างเอาปั๊มตัวใหญ่มาใช้งานเลย ปั๊ม พี ซี สามร้อย เอ่อคันนี้เองก็ มีแผ่นเหล็กพิเศษสามแฉกให้ครับที่ปลายอาร์มแล้วก็ มีลายแยกลายไปปิ้งมานะคันนี้นะน่าจะติดเสริมมาครับส่วนปุ้งกีเขาเป็นแบบห้าฟันนะครับคันนี้ติดหนึ่งคิวมานะคุณผู้ชมนะ ติดมาเป็นแบบหนึ่งคิว อ่าในส่วนของ ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ก็ยังมีให้เหมือนเดิมครับเป็นตัวท็อปนะแล้วก็กล้องมองหลังนะครับ น้ำหนักตัวหรือว่าน้ำหนักปฏิบัติการของเขาก็อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดตันนิดๆครับประมาณยี่สิบเอ็ดตันสาม หรือว่ายี่สิบเอ็ดตันหนึ่งนะคุณผู้ชมนะประมาณนี้แหละครับอ้าวก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First แล้วว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องชอวัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KOMATSU พี ซี สองร้อยสิบรุ่นสิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาละครับ